อาการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งนะคะที่พบได้บ่อย โดยทั่วไปเนี่ยอาจจะเกิดจากสาเหตุต่างๆได้หลากหลายนะคะ สาเหตุอาจจะเป็นแบบเฉียบพลัน เช่นมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอย่างฉับพลันทำให้นอนไม่หลับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหานอนไม่หลับเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่เรื้อรังนะคะ ซึ่งการรักษาเรื่องอาการนอนไม่หลับเนี่ยมีได้หลากหลาย ทั้งเรื่องของการใช้ยาและไม่ใช้ยานะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยวิธีการรักษาที่ไม่ใช้ยาอย่างหนึ่ง ที่มีการพูดถึงมากขึ้นในปัจจุบันคือเรื่องของการฝังเข็ม ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการฝังเข็มกับการนอนไม่หลับค่ะ อาการนอนไม่หลับนะคะ ก็ตามชื่อของมันเลยอะค่ะ มีปัญหาในการที่จะนอนให้หลับนะคะ คือมีความยากลำบากในการนอนนะคะ ซึ่งคนเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้านอนเนี่ยนะคะ เราสักครู่เราก็จะหลับไปนะคะ ก็จะหลับได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ คือหลับตอนกลางคืนแล้วก็มาตื่นตอนเช้าเลย แต่ปัญหาของคนที่นอนไม่หลับเนี่ยจะมีความหลากหลายนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะ เข้านอนแล้วนอนเท่าไหร่นอนมาครึ่งชั่วโมงแล้วชั่วโมงนึงแล้วก็ยังนอนไม่หลับก็คือเริ่มเข้าสู่ภาวะหลับเนี่ยค่อนข้างยาก แต่บางท่านเนี่ยก็คือหลับแล้วตื่นเร็วนะคะ คือนอนปุ๊บเนี่ยนอนไปสักครู่หนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่แล้วทีนี้ก็ไม่นอนต่อ หรือบางคนก็อาจจะหลับกระพ้องกระแพงคือหลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืน ซึ่งจะทำให้คุณภาพการนอนเนี่ยไม่พอ เพื่อคุณภาพการนอนไม่พอเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึก พักผ่อนได้ไม่เพียงพอ เช้าตื่นขึ้นมาเวลาทำงานในช่วงกลางวันเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบ คืออาจจะรู้สึกไม่สดชื่นมึนงงนะคะทำกิจกรรมต่างๆไม่ได้ประสิทธิภาพค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาการนอนไม่หลับเนี่ยเราก็เลยจะต้องมารักษาเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นค่ะ อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าอาการนอนไม่หลับเนี่ยมีสาเหตุได้หลากหลายนะคะ ทีนี้สาเหตุในการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับสารเคมีบางชนิดในสมองที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้หลับไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะ ทีนี้อาการนอนไม่หลับเนี่ย เราแบ่งตามระยะของโรคเนี่ยได้ออกเป็น2แบบนะคะ แบบแรกคือเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันกับอีกแบบหนึ่งคือเกิดเรื้อรัง พวกแบบเฉียบพลันเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเกิดจากการที่มันมีปัญหาเข้ามากระทบ ในชีวิตนะคะอย่างเฉียบพลันเช่นเปลี่ยนงานใหม่นะคะอาจจะนอนไม่หลับนะคะหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่นะคะหรือมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจนะคะก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อเราปรับตัวได้นะคะก็จะทำให้อาการนอนไม่หลับเหล่านี้หายไปก็คือจะเกิดขึ้นเป็นช่วงสั้นๆแต่อีกกรณีหนึ่งคือมีอาการนอนไม่หลับที่เป็นเรื้อรังนะคะซึ่งพวกนี้มักจะมาคู่กับโรคเรื้อรังต่างๆนะคะอาจจะเช่นมีโรคที่ทำให้รู้สึกไม่สุขสบายบางคนก็อาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าซึ่งอาจจะอยู่นานก็จะทำให้เป็นนานนะคะหรือว่ามีโรคทางกายบางอย่างที่เป็นนานนะคะเป็นมะเร็งอันนี้ก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับเรื้อรังได้ค่ะการรักษาก็ต้องแก้ไขไปตามปัญหานะคะนอกจากนี้อาจจะมีบางคนที่มีอาการนอนไม่หลับ แบบปฐมภูมิคือเป็นด้วยตัวมันเองค่ะ อาการนอนไม่หลับเนี่ยตามแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าอาจจะมีเรื่องกระทบกระเทือนทางจิตใจหรือเป็นปัญหาเรื้อรังของเรานะคะแต่แล้วก็เกิดจากการที่สารเคมีในสมองนะคะทำงานไม่สมดุลนะคะทีนี้ถ้าหากว่าในเรื่องของแพทย์แผนจีนนะคะเขามองอย่างไรก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนนิดนึงนะคะว่าอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพทย์แผนจีนนะคะแต่พูดตามหลักพื้นฐานของแพทย์แผนจีนนะคะก็คือแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะมองว่าการที่เรานอนไม่หลับเนี่ยเกิดจากนอกจากเกิดจากเหตุการณ์มากระทบกระเทือนจิตใจแล้วนะคะก็อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยไม่สมดุลอันนี้ก็คือแพทย์แผนจีนเนี่ยอาจจะมองว่าการนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะเกิดจากธาตุไม่สมดุลนะคะซึ่งอันนี้เป็นธาตุพื้นฐานของทางแผนจีนนะคะได้แก่ธาตุไฟ ธาตุไม้ธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำนะคะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยภาวะนอนไม่หลับก็อาจจะเกิดจากธาตุไฟมากไปก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือไฟเยอะก็ไม่สมดุลนะคะหรืออาจจะเกิดจากการที่มีการติดขัดในเส้นลมปราณนะคะซึ่งการแพทย์แผนจีนเองเนี่ยเขาก็จะต้องทำการพิเคราะห์นะคะดูว่าสาเหตุของ นอนไม่หลับนี่คืออะไรแล้วก็จะทำการรักษาไปตามนั้นซึ่งการตรวจพิเคราะห์ของแพทย์แผนจีนนะคะก็จะคล้ายๆกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะก็คือต้องมีการซักประวัตินะคะแล้วก็ตรวจร่างกายนะคะแล้วก็มีการจับชีพจรซึ่งทั่วไปอาจจะเคยได้ยินคำว่าพระแมะนะคะคือการจับชีพจรนอกจากนี้ในแพทย์แผนจีนเองเนี่ยเขาอาจจะดูลิ้นนะคะให้เราอ้าปากดูลิ้นเพื่อบอกว่าอวัยวะภายในส่วนไหนของเราเนี่ยที่ผิดปกตินะคะเมื่อแพทย์คุณหมอทางแผนจีนเนี่ยเขาได้ทำการพิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเขาก็จะดำเนินการรักษาซึ่งการรักษาเนี่ยทางแผนจีนเนี่ยก็อาจจะมีทั้งเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรนะคะหรือการฝังเข็มนะคะหรือการออกกำลังซึ่งก็จะเป็นศาสตร์ทางด้านการแพทย์แผนจีนค่ะ คืออย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าการแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาก็อาจจะใช้สมุนไพรกับฝังเข็มมารักษานะคะแล้วก็อย่างการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในร่างกายนะคะในปัจจุบันเนี่ยมีการใช้การฝังเข็มนะคะซึ่ง เราอาจจะมองว่าเป็นศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยมาใช้ในการรักษาภาวะนอนไม่หลับนะคะที่เราใช้การฝังเข็มมารักษาภาวะนอนไม่หลับเนี่ยที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเรามีหลักฐานหรือมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะว่าการฝังเข็มเนี่ยให้ผลช่วยให้ลดอาการนอนไม่หลับนะคะซึ่ง เขาอาจจะมีการศึกษาวิจัยนะคะโดยใช้การฝังเข็มเพียงอย่างเดียวเพื่อลดอาการนอนไม่หลับหรือการใช้ฝังเข็มร่วมกับยานะคะเพื่อลดอาการนอนไม่หลับซึ่งผลการศึกษาวิจัยในปัจจุบันเนี่ย ยอมรับว่าการฝังเข็มเนี่ยช่วยรักษาภาวะนอนไม่หลับได้ค่ะ ข้อดีของการใช้การฝังเข็มในการลดอาการนอนไม่หลับคือเราไม่ต้องใช้ยานะคะซึ่งเนื่องจากผู้ป่วยบางรายเนี่ยมียาที่ต้องรักษาหรือยาประจำตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเราก็เลือกวิธีการรักษาที่ไม่ใช้ยา ก็จะเป็นผลดีเพราะว่าอาจจะลดปัญหาเรื่องยามีปฏิกิริยาต่อกันและกันนะคะซึ่งส่งเสริมฤทธิ์หรือต้านฤทธิ์ก็ได้นะคะหรืออาจจะเรียกว่าลดปัญหายาตีกันค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะรักษา โรคนอนไม่หลับด้วยการฝังเข็มนะคะก็คือเราก็จะต้องปรึกษาแพทย์นะคะแล้วก็หรือคุณหมอแผนจีนก็ตามแต่แล้วก็เลือกใช้จุดนะคะพอเราได้จุดที่เราจะใช้ในการปรับสมดุลของร่างกายแล้วเนี่ยก็จะดำเนินการฝังเข็มเข้าไปที่จุดนั้นๆนะคะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นการฝังเข็มตามร่างกายเนี่ยเราก็จะเอาเข็มเนี่ยคาไว้อยู่ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ที่อันนี้คือต่อครั้งหนึ่งนะคะที่ถามว่าต้องทำบ่อยแค่ไหนก็อาจจะให้มาประมาณสักสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะในการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะให้ทำประมาณทั้งหมด 10 ครั้งหรือจัดเป็น 1 คอร์สนะคะหรือในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะให้ทำต่อเนื่องประมาณ 1 เดือนค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้ผลตรงนั้นนะคะทีนี้ในการรักษาด้วยการฝังเข็มเนี่ยถ้าหากใครที่รับประทานยานอนหลับอยู่แล้วก็ไม่อยากให้หยุดยาทันทีนะคะเพราะว่ามันอาจจะ ก่อให้เกิดปัญหามากขึ้นให้ปรึกษาแล้วอาจจะค่อยๆปรับระดับยาลงนะคะหรือว่าอย่างที่เรียนไปตอนต้นนะคะว่าเราสามารถใช้การฝังเข็มร่วมกับยาได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออาการดีขึ้นเราค่อยๆปรับลดยาลงได้นะคะ ในนอกจากนี้เนี่ยในการรักษาภาวะนอนไม่หลับไม่อยากให้พึ่งหรืออิงเรื่องของการฝังเข็มอย่างเดียวเราควรจะต้องปรับพฤติกรรมของตัวเราเองด้วยนะคะเช่นอาจจะเข้านอนให้เป็นเวลานะคะหรือไม่ทำกิจกรรมที่ตื่นเต้นหรือดื่มชากาแฟ ในช่วงบ่ายช่วงเย็นที่ก่อนเวลาที่จะเข้านอนนะคะเพราะอาจจะทำให้นอนไม่หลับได้ค่ะอาจจะพิจารณาเลือกใช้อาหารบางประเภทที่มีฤทธิ์ทำให้เราสงบนะคะคือพูดง่ายๆว่าใช้อาหารแทนยานะคะก็จะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ